เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันเนาะรอบนี้ก็มีอัปเดตอยู่ประมาณสี่แผนนะครับที่มาใหม่เนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ใกล้ช่วงปีใหม่นะครับตัวเกมก็ได้ปล่อยแพ็คปล่อยอะไรมาให้เราได้เปิดกันนะครับผมอ่ะน่าจะเป็นอ่าเดือนหน้าเลยนะผมที่จะมีแบบแพ็คดีๆมาให้เปิดนะครับเดือนนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูแผนกันนะครับว่ามีแผนไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับโอเคเดี๋ยวทีมแรกไปที่สเปนนะครับดิวิชั่นสองนะทุกคนไปกันที่ตรงนี้เลยนะครับ base team นะครับจากนั้นเราก็เลือกที่ยุโรปเหมือนเดิมนะครับยุโรปครับปึ๊บแล้วก็มาที่สเปนนะครับดิวิชั่นสองนะนะครับอันนี้แล้วเราก็เลือกไปที่ ทีมเลวันเต้นะครับเลวันเต้อยู่ไหนเอ่ยอ่านี่นะครับเลวันเต้โอเค ปึ๊บ แผนที่ได้จากทีมนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง นั่นเองนะครับอ่าโดยตรงนี้เนี่ยจะเล่นเป็นในส่วนของอ่า แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับด้านข้างนะครับหรือเพื่อนๆจะปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะนะครับแผนนี้ก็กลับมานะครับผมอ่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจในรอบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับแผนของทีมเรวันเต้นั่นเองนะครับ โอเคอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับวิงแบ็กสองข้างก็ใช้เปิดโมงนะครับผมอ่าส่วนตัวนี้แนะนำว่าให้เป็นกลางรุกนะครับสองตัวหน้าก็เป็นหน้าเป้านะครับผมคอยแทงทะลุนะครับอ่าประมาณนั้นเลยแผนนี้นะครับอ่าไปดูกันที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่า ไปต่อกันที่ทีม อ่าเรอัลนะครับผม โอเปียโดนะครับโอเปียโดอ่าอันนี้อยู่ที่สเปนสองเหมือนกันนะครับไปที่ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็มาเลือกที่ยุโรปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่สเปนสองนะครับแล้วก็เลือกทีมโอเปียโดนั่นเองนะครับอยู่ไหนล่ะ อ่าเป็นทีมนี้นะครับทีมที่สี่นะทุกคนโอเคปึ๊บ แผนที่ได้จากทีมนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ สี่ สอง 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 นะครับผมแผนนี้ก็วนกลับมาอีกแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับแผนนี้ อ่าการยืนตำแหน่งก็จะได้แบบนี้นะครับผมอ่านักเตะของเราก็สามารถจัดเอานะครับผมจะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ก็ได้นะครับถ้าเราจัดแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแผนของทีมโอเบโดนั่นเองนะครับอ่าแผนนี้ ดี หนึ่ง ใช้เยอะเลยนะผมเห็นหลายคนใช้อยู่นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นกลางรุกนะครับคอยเติมเกมขึ้นให้กองหน้านะครับส่วนตัวนี้ก็เน้นเป็นกลางรับสองตัวแล้วกันนะครับผมอ่าหน้าเป้าก็เลือกเอาแล้วกันนะครับเราชอบหน้าเป้าแบบไหนนะครับผมในส่วนของแผนนี้เนาะโอเคอ่ะไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับทีมเอลเช่นะครับผมอ่ะอันนี้อยู่ที่ดิวิชั่นสองเหมือนกันสเปนนะครับวันนี้สเปนมาเยอะเลยนะครับปึ๊บ มากันที่ยุโรปนะครับแล้วก็มาเลือกที่สเปนสอง แล้วก็เอลเช่นะครับอยู่ในเอลเอลเช่ อืม อันนี้นะครับ พูดถึงเอลเช่เนี่ยคิดถึงขนมเลย <laughs> โอเคมาที่ตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่าแผนนี้จะเป็นหลังสามนะทุกคนจะเป็น สาม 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 หนึ่ง นะครับอ่าการยืนตำแหน่งของแผนนี้ก็จะได้ลักษณะการยืนแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าเพื่อนๆก็จัดตัวให้มันตรงตามตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็จะได้ลักษณะการยืนที่ ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับการยืนตำแหน่งของนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ สวยนะครับแผนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นสายหลังสามนะครับแผนนี้ก็วนมานะครับผมอ่ะก็มีมาให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับแผนนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังสามอีกหนึ่งแผนนะผมก็มีอีกหนึ่งแผนที่แนะนำเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับทีมสโมสรนี้มีชื่อว่า มิววอร์นะครับมิววอร์อ่ะปึ๊บ อัน <coughs> นี้อยู่ที่อังกฤษลีกสองนะครับมิววอร์ ปึ๊บแล้วก็มาที่ยุโรปเลย อังกฤษอ่ะขออภัยครับอังกฤษลีกสองนะครับไม่ใช่ลีกแรก โอเคปึ๊บแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่มิววอร์นะครับเป็นสิงโตสองตัวนะครับผมยืน หน้าเข้าหากันนะครับมิววอร์อ่านี่นะครับโอเค ปึ๊บผู้จัดการทีมชิฟฟอร์เมชั่นอันนี้จะเป็นสามห้าสองนะทุกคนนี่ ที่นะแผนนี้แลเลยนะครับผมรอบนี้เรียกว่าแลเลยนะครับแลยังไงเพราะว่าตรงนี้มันยืนเรียงกันเลยนะครับนี่แน่นๆเลยสามตัวตรงนี้นะครับผมอ่าจะได้การยืนตำแหน่งแบบนี้นะครับสำหรับแผนนี้อ่าถ้าเราปรับเป็นตรงนี้จะเป็น สามหนึ่งสี่สองนะครับผมนี่ก็จะได้การยืนตำแหน่งลักษณะที่เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับถ้าใครเป็นสายหลังสามก็สามารถที่จะเลือกแผนนี้ไว้แบบเป็นแผนแลได้ในอาทิตย์หน้านะครับผมอ่าน่าจะแลยาวๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้นะถ้ามันเป็นแผนที่มาทั่วไปนะครับสามหนึ่งสี่สองเดี๋ยวคลิปนี้เอากดให้ดูนะครับผมปึ๊บ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับสามหนึ่งสี่สองใช่ไหม สามหนึ่งสี่สองจะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนมากนะครับผมอ่า เป็นแบบนี้เลยอ่าแต่ว่าแผนที่เราได้จากทีมมิววอลก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แจมๆครับกลางรับแน่นๆนะครับแผนนี้ก็เน้นปลุกบุกปีกเนี่ยผมเปิดเอาก็ได้นะผมเปิดโมงนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมนี่ตรงนี้ นะครับเพราะว่ากลางเนี่ยน่าจะแน่นแน่นอนนะครับสามตำแหน่งตรงนี้ยืนแทบจะลงมาติดกับกองหลังแล้วนะครับผมอ่า ก็บุกมันแน่นอนนะครับแต่เกมรับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งสำหรับแผนนี้นะครับโอเคอ่ะไปต่อกันที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับผมทีมต่อไปจะเป็นในส่วนของแอสตันวิลล่านะครับจากลีกวันของอังกฤษนะครับโอเคปึ๊บมาที่อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับฟอร์มกำลังดีเลยเนาะแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็แพ้ไปนะครับผมอ่านี่อันนี้จะเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมอ่าเรียกได้ว่าทิ้ง เอ็ม เอฟ ไว้หนึ่งตัวนะครับผมอ่าตรงนี้ อ่าก็จะได้ลักษณะการยืนประมาณนี้นะครับแผนนี้ก็จะบุกอ่าแถวๆตรงกลางแล้วก็ออกปีกนะครับผมเหมาะกับเอาไว้นะครับสำหรับแผนนี้อ่ะโอเคไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับผมในส่วนของมาดริดนะครับผมอ่า ไปที่ทีมต่อไปนะครับปึ๊บ มาที่ตรงนี้เลยจากนั้นก็เลือกไปที่ยุโรปนะครับผมจากนั้นเราก็มาเลือกที่สเปนนะครับสเปนแล้วก็มาดริดนั่นเองนะครับเรอัลมาดริดโอเคปึ๊บ อ่ากดผู้จัดการทีมนะครับเหมือนเดิมแผนที่ได้จะเป็นอ่ากลาง diamond นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกลางเพชรนั่นเองนะครับผมนี่ อ่าแผนนี้ก็ <coughs> บุกตรงกลางนะครับบุกตรงกลางแล้วก็ ใช้ในส่วนของ การแทงทะลุช่องนะครับสายนี้จะเป็นสายทะลุช่องเลยนะครับผมใครที่ชอบทะลุช่องเจาะตรงกลางแผนนี้แนะนำเลยนะครับผมโอเค อ่าไปต่อกันแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมมา ไปกันที่ตรงนี้นะครับจากนั้นไปเลือกที่ทีมต่อไปนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมอ่าอยู่สเปนเหมือนเดิมนะครับอ่าในรอบนี้ก็สเปนก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ มากันที่สเปนปุ๊บ <coughs> แล้วก็มาเลือกที่แอตเลติโกมาดริดตรงนี้นะครับปุ๊บ อ่าจากนั้นเลือกไปที่ผู้จัดการทีม change formation เหมือนเดิมอันนี้จะเป็น ห้าสี่หนึ่ง นะครับผมแผนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า <laughs> โอ้โหแน่นจัดเลยนะครับแผนนี้บอกเลยว่าจัดแบบ แน่นๆนะนะ <laughs> แน่นจริงนะครับผมสำหรับแผนนี้โคตรแน่นอ่ะนะครับนี่ อันนี้ก็เหมาะกับสายที่แบบเล่นหลังห้าแน่นๆนะครับอ่าแต่การบุกก็จะบุกจากตรง ด้านข้างนะครับผมด้านข้างโจมตีให้กับกองหน้านะครับสำหรับแผนนี้โอเคอ่ะไปต่อกันที่ทีมต่อไปนะครับแผนนี้ไม่น่าจะนิยมเท่าไหร่เนาะนะครับอ่ะไปต่อกันที่โอลิมปิกมาร์เซยแล้วกันนะครับ มาร์เซยมากันที่สเปนไม่ใช่สิ <laughs> มากันที่ลีกเอิงนะครับลีกเอิงโอเคแล้วก็มาเลือกที่ มาร์เซยนะครับโอเคล่างสุดเลยปึ๊บ มาร์เซยจะได้เป็นแผนนี้นะครับปึ๊บ จะเป็น ห้า สาม สอง นะครับผมอ่าแผนนี้ก็จะเป็นหน้าคู่นะครับผมอ่าแล้วก็ตรงกลางก็จัดเอาประมาณนี้นะครับผมตรงกลางก็จะเป็นกลางที่ box to box ก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้น่าจะเป็นแผนที่เติมเกมขึ้นสู่ลงสุดนะครับผมสำหรับกลางสองตัวตรงนี้นะครับนี่ นะครับตรงนี้ก็เน้นเป็นกลางรับไปนะครับผมอ่าก็จะเป็นแผนที่เติมเกมสุดและก็หลังแน่นนะครับผมอ่าแต่ว่าอาจจะ กลางโล่งๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่เยอะนะครับผมมีสามตัวแล้วยืนรับแค่ตัวเดียวนะครับผมสำหรับแผนโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ โอเคไปต่อกันที่ทีมต่อไปแล้วกันครับทุกคนไปต่อกันที่ทีมเรนเจอร์นะครับเรนเจอร์นี้อยู่ที่ อ่าสกอตนะครับพรีเมียร์ชิพนะครับผมอ่าอันนี้อยู่ที่ยุโรปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีกเรียกเลยนะครับแล้วก็ไปเลือกที่เรนเจอร์นะครับเรนเจอร์ทีมนี้นะครับโอเค ปึ๊บ อ่าคือการทีม change formation default เหมือนเดิม แผนที่ได้จะเป็น สี่ สาม สาม นะครับใครที่เป็นสาย สี่ สาม สาม จัดแผนนี้ได้นะครับนี่ แผนนี้ก็จะได้การยืนตัวการวางตำแหน่งประมาณนี้นะครับนี่ นักเตะของเราก็จะเท่ๆแบบนี้นะครับอ่าก็จัดตำแหน่งให้มันตรงตามตำแหน่งนะครับถ้าใครใช้แผนนี้นะครับผมแผนนี้ก็จะเหมาะกับสายต่อบอลนี่ผมอ่าครองบอลเหนียวแน่นนะครับผมอ่า ขึ้นเกมแดนกลางนั่นเองนะครับนี่แดนกลางออกปีกออกหน้าออกซ้ายออกขวาได้หมดเลยนะครับสำหรับแผนนี้ โอเคมาจบกันที่ทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับจากลีกอังกฤษนะครับผมอย่างทีม อ่าจิ้งจอกสยามนะครับผมอ่ามากันที่ อ่าดิวิชั่นสองนะครับสำหรับเลสเตอร์อยู่ที่ดิวิชั่นสองเนาะก็ตกชั้นลงไปแต่ว่าก็ ยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับสำหรับเลสเตอร์น่าจะกลับขึ้นมานะนะครับในรอบอ่าซีซั่นหน้านะครับผมอ่า แผนนี้จะเป็นในส่วนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสำหรับแผนนี้อ่าการยืนตำแหน่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ อ่าตรงนี้เราก็ปรับตามตำแหน่งให้มันตรงตามคอนเซปต์นะครับผมนี่ อ่าก็ใส่แบบนี้ไปก็สวยดีนะครับสำหรับแผนนี้ จะเหมือนแบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ดันสูงมากนะครับอ่าวิงแบ็กตัวนี้ก็สามารถเปิดโขกได้นะครับผมอ่าแล้วก็ลงมารับเกมรับด้วยนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้กลางรับตัวหนึ่งแล้วก็กลาง orchestrator ตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะตัวหนึ่งรับบอลตัวหนึ่งออกบอลนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับแผนนี้ ของ Leicester City นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดได้นะครับสำหรับแผนนี้ครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของ สิบ แผนอัพในรอบอาทิตย์นี้เนี่ยผมก็มีประมาณนี้ที่น่าสนใจนะครับชุดนี้ก็คัดมาให้หมดแล้วนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแผนซ้ำๆเดิมๆก็เลยไม่คัดมานะครับส่วนรอบนี้ก็มีประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับตอนนี้ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นคิวรีวิวของเอ็มบัปเป้สายฟรีนะครับโคตรดีเลยตัวนี้บอกเลยครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม